คุณจันทาค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีเจ้า
ค่ะ
ลูกชายอายุเท่าไหร่ครับลูกชายอายุเท่าไหร่
ค่ะ 29ค่ะ
29 ปีติดยาเหรอ
ติดอัญชุลา
ติดสุราติดเหล้า
ติดมาก
อืม
ยาไม่มีติดสุราติดเหล้าอ่ะ
ติดเหล้า อืม แล้วต้องการให้เขาบำบัดอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ติดมากไม่ได้กินสั่น
อืม
อื
คุณแม่เห็นก็กังวลเป็นห่วงเนาะ
ม alcoholism ลงแดงแล้วทั้งนั้นนะติดมาก
อืม
ทีนี้เขาอยากเลิกไหมล่ะป้าป้าเขาอยากเลิกไหม
อะไรนะ
เขาอยากจะเลิกไหมครับป้า
ตัวเขาอะค่ะ
ตอนที่เมามันก็อยากจะเลิกอ่ะตอนนี้มันก็หลับอยู่ไม่ทำอะไรอ่ะ
อืม
เออนี่หาที่เลิกเหล้าหน่อย
อยากจะให้เอาไปที่โรงพยาบาลได้กินยาคิดทำลายตัวเองหลายครั้งแล้ว
ได้ค่ะ ไปที่ใกล้ๆเนาะ อืม
ก็ไม่สบาย
บำบัดนะคะบำบัด
เพิ่ง โรงพยาบาลห้อง ICU ออกมาค่ะ
แล้ว ปัญหามันอยู่ที่เขาจะอยากเลิกไหมอะป้าอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
อยากเลิก
อยากเลิกต้องการไปบำบัดใช่ไหม
ค่ะ
อืมป้าจดเบอร์โทรศัพท์นี้หน่อยครับป้า
เบอร์ใครอ่ะ
เบอร์ศูนย์สายด่วนที่จะเลิกเหล้าเนี่ยเขาจะมีวิธีการแนะนำ
อืม มีสายด่วนนะคะ พี่หนอมใช้อันเดียวกันไหมคะ1413ใช่ไหมคะ
ครับป้าครับ
เจ้า
มีจดเบอร์ไหมจดได้ไหมมีปากกากระดาษไหม
เดี๋ยวนี้ส่งเข้าไปในทีมงาน
เดี๋ยวหาอยู่ รอแป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ
อืม
มีดูข้อมูลแล้วก็มีหลายที่ค่ะพี่หนอม
แล้วนายอยากจะให้
มีหลายที่นะ
พี่ถนอมช่วยนะไม่รู้จะไปพึ่งใคร
อยู่ลำพูนนะเดี๋ยวเราหาที่บำบัดที่ลำพูนนะเดี๋ยวเราตามให้ตามให้ตามให้ช่วยแกหน่อยช่วยแกหน่อยช่วยลูกหน่อยนะป้าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยป้า
อยู่ลำพูน ค่ะ อืม
ป้ากำลังเต็ม60กันยาแน่
อืม
อืม
ขาก็ไม่ดีเจ็บไปฉีดยาวัคซีนมานอนไม่ได้อ่ะเจ็บขาเจ็บเอวไปเลยอ่ะ
แต่ลูกชาย
เจ็บเอว
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ก็มีครอบครัวไหม
ตอนแรกกลัวมาก
ฉีด เออฉีด
อืม ค่ะ
ฉีดวัคซีนนะเจ็บเอวไปเลย
เจ็บเอว
ไปฉีดอีกเข็มก็จะได้หายเจ็บ
ค่ะ อืม
จะได้เดินได้
คุณป้าสะดวกจดแล้วใช่ไหมคะ
ป้า
จ้า
ป้าขอเบอร์โทรศัพท์ป้าหน่อยครับเบอร์ป้าเบอร์อะไร
อ่า จะได้ประสานให้
061
ครับ
ของป้า061
ครับ
2285
ครับ
2271
อืม
2271นะป้าจันทานะอยู่ที่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
หมู่2ตำบลเหล่ายาว
ครับ ตำบลเหล่ายาว อำเภอ
อำเภอบ้านโฮ่ง
บ้านโฮ่ง
จังหวัดลำพูน
จังหวัดลำพูน
ค่ะ
ลูกชายอายุ 29 ปีประสงค์จะเลิกเหล้านะป้านะ
ป้าอยาก จ้ะป้าอยากจะให้เขาได้กินยาบ้างอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเรา
อืม
ยังไม่
อืม
เคยได้กินยาเลย
กินแต่เหล้าอะไร
อืม
กินแต่เหล้าไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้อ่ะ
ค่ะ คุณแม่ก็เป็นห่วง
เดี๋ยวป้าครับเดี๋ยว เราขอตรวจสอบสถานที่ก่อนนะป้านะนะครับอยู่ลำพูนเนี่ยจะไปบำบัดไปเลิกที่ไหนยังไงที่ใกล้
ค่ะ
อืม
ที่สุดนะป้านะ
เนี่ยทีมงานบอกว่าวัดแม่ขามป่าสารวัดแม่ขามป่าสารนะ
จ้า
อยู่ที่
พี่หนอมที่ศูนย์บำบัดที่ลำพูนค่ะ
อ๋อศูนย์ลำพูนมีใช่ไหม
เห็นบอกว่าชื่อว่าวัดแม่ขามป่าสารนะคะแต่ทีมงานบอกว่าโทรไปแล้วทีมงานบอกว่ายังไม่มีใครรับสายเดี๋ยวประสานหลังไมค์ให้
โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวประสานให้ป้าเดี๋ยวประสานให้ป้านะป้านะถ้าลูกชายสมัครใจนี่ก็ง่ายนะป้านะ
จ้า อืม นะคะ
แต่ป้าไม่มีเงินนะ
ไม่ต้องเสียตังค์แล้วไปแล้วยังไม่ต้องเสียตังค์
อืม
ตอนเดี๋ยวขอรบกวนหน่อย
ป้าครับป้า ครับ
เจ้า
ป้าอยู่กับใครอ่ะตอนนี้อยู่กับลูกชายสองคนน่ะสามีอ่ะ
สามีก็ไม่สบาย
อ
สามีก็ไม่สบายืเป็นอะไรสามี
ม
ลุง เป็นโรคปอดแล้วก็น้ำท่วมปอดออกห้องไอซียูมาเมื่อวันที่25นี่เอง
อืม
แล้วมีรายได้อะไรยังไงมีที่ทางมีบ้านอยู่ไหมเนี่ย
มีบ้านอยู่แต่ไม่มีที่ดินทำกินไม่มีอะไร
อืม
โอเค
มีแต่ที่ดินอยู่79ตารางวา
จบข่าว 79 ตารางวาเดี๋ยวให้พม.ลงไปดีกว่า
จังหวัดลำพูน ค่ะไปดูด้วยเนาะอืม
ศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งไปทำให้ครบวงจรเลยนะ
ค่ะ
ส่งพม.ลงไปแล้วก็ดูป้าช่วยป้าด้วย
นะป้าจันทานะ
ดูสภาพแล้วก็มีความต้องการช่วยเหลือเป็นประการอื่นด้วยนอกจากลูกชายที่ติดเหล้า
เห็นใจเลยนะ
เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่ลงไปพบป้าที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวประสานส่งตัวลูกชายไปบำบัดยาบำบัดการติดเหล้านะป้านะครับ
ค่ะ
ป้ารอไม่เกินวันพรุ่งนี้จะมีเจ้าหน้าที่ไปหาป้าถึงบ้านนะป้านะ
อืม
จ้าเดี๋ยว
อ่า
ป้าขอบอกหน่อยได้ไหม
ครับ
ว่าตอนนั้นเขาทำงานอบต.ตำบลเหล่ายาวเสร็จแล้วตำบลเหล่ายาวก็เอาไปบำบัด
ครับ
ก็ป้าเสียตังค์ 8,000 บาทเองป้าไปยืมตังค์เขามา ตอนนี้ใช้หนี้ยังไม่หมดเลยเหลืออีก
อืม
2,000 อ่ะ
อืม ค่ะ
เอา
เดี๋ยวเราประสาน
รอเจ้าหน้าที่จะไปพบป้าภายในวันพรุ่งนี้นะป้านะ
อืม นะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
จ้
พี่ถนอมฟั
สวัสดีครับ
า
งทุกวันเลย
ค่
ครับป้าครับ
ไม่รู้จะปรึกษาใคร
ะ
อืม